I'm back กับไอหานี่อีกแล้ว เอ้ย คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือแบบว่ามันดี
Holy moly, look at all that snow!
มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูผมโดนแม่ตบกันนะฮะ ไม่รู้ทำไมกดไลค์กันเยอะถึงขนาดนั้นด้วยแต่เอ้ยท่านผู้ชม enjoy เราก็จะกลับมาอีกครั้งกับเกม Schoolboy Runaway Part 2 เราจะมาแบบ better stronger เพราะว่าเราได้เรียนรู้จาก part ที่แล้วไปแล้ว
Stop!
โอเค กูจะพาไอเด็ก เวรเนี่ย
It's freezing here. Come on.
shut the fuck โอเค ก่อนอื่นเราก็ได้เรียนรู้มาหลายอย่าง รู้มาเยอะอู้แต่เราก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะเว้ย เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ แต่เราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างแล้วว่าเราควรทำยังไง อย่างเช่นไอ้รูบิกอะไรพวกเนี้ยเราก็เรียนรู้ไปแล้ว แล้วมันยังมีเหลืออีกหลายอย่างที่เราต้องทำ แต่ปัญหาคือห้องแม่งเริ่มมืดจัดๆเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ตอนเย็น That's kinda sucks.
I need to create a smoke screen.
มองไม่เห็น กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น โอเค step one down smoke screen down ทีนี้มันก็จะเปิดหน้าต่าง โอเค
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
อันที่สอง โอ้ย กูอยากเล็มนะ แต่ว่าไอ้เฮียมันเสียงจัดเลย
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to hide somewhere quickly. I hope I haven't forgotten anything.
ช่วยเปลี่ยนเป็นตอนเช้าได้ปะไอสัตว์ตอนเย็นกูมองไม่เห็น ไอเฮียกูลืมไปว่าปรับตรงนี้ได้นะเว้ย What?
Why are you so sloppy?
Fuck you. <laughs> กูไป speedrun ไม่ได้ ที่จริงมึงก็สามารถปีนประตูได้นะเว้ยไอเด็กเป็ด มึงทำให้กูชิบหายเพราะมึงเนี่ย
There's another miss!
อันนี้คือยานอนหลับข้างล่าง ถ้าจำได้ก็คือยานอนหลับมันจะทำให้พ่อกูหลับนี่เอง Shit ทีนี้เราสามารถถอดปลั๊กได้ปะถอดไม่ได้
Together, time is ticking!
I'm coming!
I need to create a smoke screen.
หนึ่ง สอง สาม สี่ มาละ โอเค อุ๊ย แม่ไม่เห็น แม่ไม่เห็น บุญตาบุญใจ อู้ อู้ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากง่ายกว่าเดิมเยอะเลยหลายเท่าเลยอะ กูไม่เข้าใจว่าไอ้ hairpin สามารถ unlock อันอื่นได้หรือเปล่าวะ ถ้าเกิดมัน unlock อันอื่นได้ that would be awesome ลง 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 โอเค
Ooh, a terrible shift. Just terrible.
ดอกไม้อยู่ไหน ปิดไฟก่อน <laughs> กูมองไม่เห็นดอกไม้
How could you not see that?
Damn.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
วู้ฮู้
I hope I don't get caught.
สองติ่ง
I hope I don't get caught.
สองอย่างเรียบร้อย ทีนี้ตรงแดงจำไว้นะท่านผู้ชมสีกลางคือสีแดง มันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนี่มันก็ไม่มีอะไรเรากลับไปห้องก่อน checkpoint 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 โอเคโอเคเราได้กุญแจกับไอ้นี่ออกมาแล้วสองอย่าง done easy peasy ทีนี้เราต้องไปเข้าห้องตรงนึงก่อนเว้ย ตรงนี้ เปิดประตู ใส่หลอดไฟ บูม done easy อู้กว่าจะหากุญแจห้องนี้ได้แม่งล่อไปชาติหนึ่งเลย part ที่แล้ว ทีนี้เราได้อะไร เราได้ยาฆ่าแมลง Why do I need ยาฆ่าแมลง I don't know I don't fucking know but กูต้องการยาฆ่าแมลง somehow แล้วทีนี้เราก็สามารถออกนอกบ้านได้เพราะแม่เปิดหน้าต่างแล้วไปทีละ step ทีละ step แล้วเว้ย ตรงนี้ไม่มีอะไร มีไม้ไหม ไม่มี เดี๋ยวมองดูหน่อย อันนี้คือได้อะไร ได้ไม้ อ่าฮะ หมามีไม้อีกอันนึง จำไว้ จำไว้ หมามีไม้อีกอันนึง ทีนี้อันไหนคือสีแดง อันนี้อันแรก สิ่งที่เราต้องทำนั้น กูจำไม่ค่อยเก่ง แคปก่อน แดงแดง แล้วก็อะไร ส้ม ส้ม เหลือง เหลือง ขาว
Come on, come on, come on! Ah! I'll go check who is writing to me.
<laughs> กูได้ยินเสียงเมื่อกี้กูการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดกูเปิดไปกูตายอ่ะ <laughs> กูตายเลยเมื่อกี้ กูต้องรอให้มันออกไปสักพักหนึ่ง
I'll set up an ambush for him.
อันนี้คืออะไร ของกุญแจ โอ้รู้ละ
He's on the ice.
และกุญแจรถอีกโอ้โหกุญแจนี่คือ มาแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว โอเค step by step หน่อยแล้วกัน ตอนนี้แม่ยังไม่แบบว่าอยู่ดีก็อยากตัดสินใจที่แบบว่า จะเป็นรถน้ำ ฉะนั้นเราก็เต็ม speed ก่อนเลยดีกว่า เก็บหน่อยเก็บหน่อยโอเคพอ พอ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  โอ้คุณพ่อครับจิตใจคุณพ่อนี่คือสุดยอดจริงๆเลยนะ I'm a perfect timing god อะ God อะ you know I'm a perfect timing the God perfect timing king อะ you know what I'm saying you know what I'm saying here อ่าฮะ anti fat พอเข้าใจว่าช่วยอะไร ว่าแม่น่าจะกลับมาใช่หรือเปล่า ใช่ปะ เยบ เยบ เยบกูได้กลิ่นแต่ไกลเลยเฮียว่าแม่กูจะกลับมาฮู Why am I so good at this กูนี่มันเก่งเรื่องการเดาเวลาจริงๆเลยเว้ย นี่กูได้สกรูไดเวอร์มาแล้ว What can I do
I'll go check if he's studying or not.
วิ่ง โอ้ โห I'm so fucking good man so good
Are you studying?
ครับแม่ ผม studying what you want go chill
Come on! Get it together! Time is ticking! Is it just me or... Strange. I heard something for sure. Maybe it was... Well, come here!
Welcome here ไอ้เหี้ยเห็นหน้าต่างไอ้หัวคุยกูไม่ได้เดินเล่นเลย
The house.
ถ้าเกิดการที่มึงออกไปข้างนอกนี่คือการที่มึงต้องวางแผนอะไรเยอะขนาดนี้อะนะมึงไม่วางแผนอย่างอื่นเลยแล้ว คือ ไอ้เหี้ยวางแผนขนาดนี้ จอมโจรในอนาคต กู I'm been going so far right now. กูไปไกลอยู่นะตอนเนี้ย แค่แบบว่าได้ของแบบ ไม่ค่อยเยอะแต่ถึงได้ของไม่เยอะ
On, gas, gas, gas!
I gotta go.
แต่เราเปิดอะไรได้หลายอย่างเช่นเปิดประตูตรงอื่นอย่างเงี้ย
What Street.
ถือว่าแม่งเกินครึ่งแล้วอะเอาตรง เพราะกูยังไม่รู้เลยว่าแต่ละอย่างเราควรทำยังไง Anti fat what the
Oops. I need to get back to my room quickly.
Woo!
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
This is just embarrassing.
Wait a second. Was someone here?
ขอร้องไม่มี
Well, everything seems fine.
Oh, looks like I made it.
Damn it! Ah! Are you blind or what? What kind of circus is on the ice?
Oh my god. กู quick with it.
Well,
กู quick with it.
What kind of circus is on the ice?
was someone here?
กู quick with it, you know, I quick with it.
Aha!
แม่ครับ แม่วิ่งเร็วมาก ผมขอโทษนะครับ อ้าวอ้าว Amazing. Amazing. Look what I did.
Walking over there.
ผีมั้งไอ้เหี้ยไม่ต้องคุยกับกู กูจะไปรดน้ำอานาบาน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 า Sleeping pills. Very nice.
What the fuck? What are you bitch? Oh. Oh, I forgot the last step. Oh my god, oh my god. I'm go so far right now. I try so hard and got, oh fuck. In the end, it doesn't even matter to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Oh my god. Oh my god.
Where do you think?
Oh no! I need to run quickly!
Oh! Oh! Ah!
I need to do a running jump into the hay!
Ah! Yes! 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 Woo! Fuck you! Ah! Ah! Fuck yeah! Yes! What? 4/8 ending คือกูต้องได้ ending อีกเท่าไหร่วะ อันแรกคือกูโดนตบตูดแน่นอน อันนี้คือ ending ที่2 3 4 5ไม่2 3 5 6 7 8 9ไม่มีการดีกว่า5 6 7 8โอ้ดีตั้ง5 ending เดี๋ยวลองดูดิ
2 hours later.
อันนี้เราลองคิดดูนะเว้ยว่าการกดกระดิ่งหลายๆรอบมันจะเป็นยังไงวะ กูเคยมีความคิดอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่กูกดกระดิ่งประมาณ ไม่รู้กี่รอบนะ2หรือ3รอบก็ไม่รู้นะ ที่แบบ dialogue ของแม่มันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และคิดดูให้ดีๆ speed ของแม่เวลาวิ่งไปหาประตูมันก็เริ่มไวขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น กูเลยได้ลองกดไปแล้วกี่รอบแล้ววะ4แล้วนะ อันนี้คือครั้งที่4แล้วนะ ไม่รู้ว่าครั้งที่5จะเป็นยังไงแล้วนะเว้ย แล้วกูได้รู้ว่าที่ตรงเนี้ยเป็นจุดซ่อนไอ้เหี้ย speed ครั้งที่5แล้ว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 เหลือครั้งสุดท้าย
Wow! There they go again!
มาละมาละ ทำไมยังไม่พออีกวะ ครั้งที่6ยังไม่จบอีกเหรอครั้งที่6แล้วเนี่ยนี่ครั้งที่6แล้วนะเอาตามตรงแล้วนี่กูกดมา6รอบแล้วนะ6รอบแล้วนะ ไม่รู้ว่ารอบที่7จะเป็นยังไงนะแต่นี่คือรอบที่6แล้วเนี่ย รอบที่9
This is just embarrassing.
รอบที่12เฮ้ยทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลยวะรู้สึกแบบแปลกๆวะ ก็พอกันแค่นี้ครับ ก็พอกันแค่นี้ไปก่อนนะสำหรับ Schoolboy Runaway เราได้ ending 1 กับ 4 1 นี้ยังไงก็ได้ถ้าเกิดเราพลาด3ครั้งกับ 4 เราได้ออกไปแล้วซึ่งกูดีใจมากๆที่ในคลิปนี้กูไปได้นะเว้ย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เรามี member แล้วเราอาจจะได้ลอง ทำอะไรวะ
I should call Vic on a date today.
all ending แล้วก็ shut up ไอเด็กเป็ดเราอาจจะได้ทำ all ending นะเว้ยสำหรับเกมนี้แต่ยังไงซะ เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีแต่ตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ Bye bye Cyber Social out Peace Woo.